คันนี้ Honda Accord ซ่อมกระจกมองข้างไฟฟ้าค่ะ คันนี้ซ่อมสวิตช์กระจกไฟฟ้า Lexus ค่ะ คันนี้วีโก้เปลี่ยนมอเตอร์กระจกไฟฟ้าค่ะ คันนี้ซ่อมกระจกมองข้างไฟฟ้า Honda Civic ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แต่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย